วันครูครูเต็มเป็นพันวันท้องถิ่น
จังหวัดพังงาจัดกิจกรรมวันท้องถิ่นไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดพังงา นายประยูร รัตนเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานเปิดพิธีวันท้องถิ่นไทย โดยมีนางอัมพันธ์รุ่งแจ้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา นายบำรุงปิยะนามวานิช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา ผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น และพนักงานส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก นายสุเทพมนต์สวัสดิ์ท้องถิ่นจังหวัดพังงากล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการให้ยกฐานะตำบลท่าฉลอมขึ้นเป็นสุขาภิบาลท่าฉลอมเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ถือเป็นปฐมบทการปกครองท้องถิ่นไทยและคณะรัฐมนตรีมีมติกำหนดให้วันที่ สิบแปด มีนาคมของทุกปีเป็นวันท้องถิ่นไทยเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงวางรากฐานการปกครองระบอบประชาธิปไตยในระดับท้องถิ่นเป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจการปกครองให้ประชาชนในท้องถิ่นได้เข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริงสำหรับกิจกรรมในงานประกอบด้วยการวางพานพุ่มดอกไม้สด
ที่อนุเคราะห์เจ้าหน้าที่ในการประดับผ้า
องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นต่างๆได้กล่าวถวายราชสดุดี
ขอบคุณ ก็ได้นะคะ ก็คือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
ถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพิธีอ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กิจกรรมการจัดแสดงนิทรรศการหัวข้อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับการปกครองท้องถิ่นสู่ท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุขซึ่งจัดแสดงณบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าณศาลากลางจังหวัดพังงากิจกรรมสาธารณกุศลได้แก่กิจกรรมบริจาคโลหิตท้องถิ่นรวมใจให้โลหิตกิจกรรมบริการตรวจสุขภาพการให้คำแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพเบื้องต้นณศาลาเขาช้างและกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์การให้บริการประชาชนแก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆ
จะอยู่นายกนะนายกเบียร์มอบ อยู่ที่เธอการขับเคลื่อนทุกอย่างอยู่ที่ครูอยู่ที่นักเรียน นายกเบียร์บอกว่าให้เธอไปจัดที่การขับเคลื่อนของเธอ